ข่าวดีตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับสำหรับ LISA โซโล่ที่ขณะนี้ทาง YG ได้ออกมายืนยันแล้วด้วยว่าพร้อมลุยโซโล่เดี่ยวของน้อง LISA แล้ว และมีกำหนดการถ่ายทำ MV โซโล่เดบิวต์ในสัปดาห์นี้ด้วย ก็เลยสร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าแฟนๆ และสื่อต่างประเทศทั่วโลกกันไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ พอมาช่วงเย็นวันนี้ที่ผ่านมาน้อง LISA ก็ได้มาปล่อยภาพสวยๆ ลงทาง IG ส่วนตัว ด้วยลุคหน้าม้าผมยาวสีดำพร้อมแท็กแบรนด์ BVLGARI กับเซตภาพ Dream and Dare ในคอลเลกชัน B01 งานนี้ก็เลยทำเอาแฟนๆ แห่กดหัวใจให้น้องอย่างรวดเร็วภายใน 3 ชั่วโมง เกิน 3 ล้านไลค์ และในตอนนี้ก็ใกล้ครบ 4 ล้านไลค์แล้วด้วยนะครับ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นกับการปล่อยวิดีโอสั้นๆ กับทาง BVLGARI ในเซตภาพชุดนี้กับคอลเลกชันของ B01 อย่างต่อเนื่อง งานนี้ก็เลยมีทั้ง fanboy fangirl ชมน้องกันยกใหญ่ ถึงลุคผมยาวสวยสง่าสำหรับออร่าคนที่จะมีโซโล่ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันเร็วๆนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปกดไลค์กดหัวใจใน IG ของน้อง LISA ก็อย่าลืมไปกดหัวใจให้น้องเพื่อเพิ่มยอด engagement ให้น้องกันเยอะๆนะครับ